พี่ดูตามง่ามเท้ามีผ้าเกาะหรือเปล่า
มีอะไรนะ
พี่แรงอ่ะ ทำไมเอาสิบแปดอ่ะ อันนี้ อันนี้เลย นั่งที่ละสองสองท่านเข้าไปด้านในเลยสองสามก็ได้เวลา
ตอนแพวิ่งนะครับ เราสามารถเดินมาถ่ายรูปด้านหน้าได้ แต่ต้องระวังนะครับ
แพมานั่งแพมานั่งได้ยี่สิบท่านครับ เดี๋ยวนั่งด้านในนะครับ นั่งตรงเขา
ที่ละสองก็บอกที่ละสอง ไปที่ละสอง
ไปนั่งหน้าเลยฮะ
เดี๋ยวตอนแพวิ่งอยู่ เดินได้เลยตามสบายกัน
โอเค โอเค
ของหนูก็มีไม่ใช่อะไรหรอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง จะไปหาวิวห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้าน
ห้าร้อยล้านวิวห้าร้อยล้านแต่ว่า
เฮ้ยไม่มีใครแก้ให้เลยเหรอ
เราก็ ไม่วิวห้าร้อยล้านไง
อ๋อ โอเค
สวยไง แต่เราอาจจะมาสายไปก็เลยบอกวิวแล้วก็ไม่มี
ทำอะไร ถ่ายถ่ายเฮ้ยดูน้องคนนั้น
ทำไมเบอร์เบอร์คะน้องหลังดูเบอร์เบอร์คะ
น้องคนนั้นก็ดูเออเออวันเนี้ย
<laughs>
ท่าทางจะร้อน
ร้อนจริง
แต่ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแค่ห้าร้อยไร่นะคะ
ดูครับ เหงื่อซิบซิบ เลยนะครับ ร้อนมาก ร้อนมาก โอเค
เอ่อเดี๋ยวเข้าไปด้านในเนี่ยห้ามแต่ห้ามจับนะคะ
ร้อนค่ะ
เพราะว่าเขายังมีการเจริญเติบโตอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปได้ตามปกติเลยนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าชมความงามในถ้ำปะการังนะครับ
มองทางด้วยนะระวังลื่น เออนาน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  ระวังลื่น โอ้ตัวขาว แสงนั้นส่ง
อ่าเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะ
หนีงอกเหรอไม่ใช่ เอาแต่มันตายแล้วแน่เลย
มันตายแล้วค่ะ เดี๋ยวให้เข้ามาคบกันก่อนนะคะ เอ่อตรงนี้นะคะรูปร่างก็จะคล้ายๆกับช้างนะคะ หินพวกนี้เนี่ยมันเกิดมาจากน้ำด้านบนที่หยดลงมาค่ะ ส่วนเศษแก้วที่ติดอยู่นะก็เป็นเศษผงซิลิคอนซิลิก้าค่ะ ที่เขาเอาทำแก้วทำกระเบื้องค่ะ ก็มาจากน้ำด้านบนที่หยดลงมาค่ะ เอ่อเดี๋ยวเข้าไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ
ใส่อีกปะ
ไม่ไป
ปีจะเดินไหวไหม
ศรัทธา
มีมีมี
ถามเรื่องว่าขากลับไปหาไข่อีกไหม
ไปดิเราศรัทธาแรงกล้าอยู่แล้ว ศรัทธาของแรงกล้าอยู่แล้ว
อ่าตรงนี้นะคะรูปร่างก็จะเหมือนปะการังนะคะจะเหมือนว่าเราดำน้ำอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ หินสีขาวเนี่ยปีนึงเนี่ยเขาก็ออกมาแค่มิลสองมิลนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะรูปร่างก็จะคล้ายๆกับปลาหมึกนะคะ ด้านบนเนี่ยก็จะเหมือนกั้งนะคะ
ถ้าเป็นโหมด cinematic อะทำได้
เนี่ยค่ะ
จะถ่ายได้ไหม
เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นปลาหมึกค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเหมือนกั้งค่ะ
แต่มัน
มันจะเป็นเศษฟอสซิลสัตว์ทะเลติดอยู่อะค่ะ
เออไม่ได้หรอต้องบอกว่ามออะไรดีกว่า
อ่าตรงนี้นะคะรูปร่างก็จะเหมือนรากฟันนะคะถ้าใครฟันหักก็ยืมไปใส่ก่อนได้นะคะ
ยังไม่ดูดอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีน้ำค่ะ หนึ่งทีเขาจะหยดแค่สามมิลค่ะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็มีค่ะ
ยาวกว่าเดิมไหม
เดี๋ยวมันต้องอาจจะมีจุดลงรูอะไรสักอย่างที่ผมแบบไม่ไม่ไป
อ่าเดี๋ยวต่อไปเชิญด้านในนะคะเดี๋ยวเดินระวังด้วยนะคะเพราะมีคนชนหัวแตกแล้วนะคะ
หัวใครแข็งกว่ากัน
ขอดูหน่อย
กว่าเขาโตแล้ว
แม่พี่ยุทธ
อ่าด้านบนนี้นะคะที่มัน
เห็น
ย้อยลงมาเนี่ยเราเรียกว่า
พี่ยุทธคอยนั่นนั่น
ทำไมวะ
มันมีเด็กเลวคนหนึ่ง
เฮ้ยทำไมอ่ะเราก็
ยังโตไม่เต็มที่
มันก็เป็นที่เหรอ
เนี่ยมันจะมีคนแบบนี้แหละนิสัยไม่ดี
ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของถ้ำนะคะ เดี๋ยวใครจะถ่ายรูปก็เข้าไปถ่ายรูปได้เลยนะคะ
เดี๋ยวรีบถ่ายคนอื่นจะได้ถ่ายแต่เอิร์ธมันได้รูปแล้วนะ
มันถ่ายอะไรวะ
มันถ่ายเอามือจิ้ม
เฮ้ย
หยุดชี้นิ้วเลย
ลงโดนแน่
พวกเหมือนอะไร
วันนี้ผมเชื่ออย่างเดียวคือผมที่ไข่
อ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อิตาลีนะคะ เรามาเจอหอเอ็นพิซ่านะคะ
ไปเข้าเต็มเฟรมหนึ่งสองสามหนึ่ง
อ่าต่อไปเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยรูปร่างก็จะเหมือนนมยายแต่ยายแล้ว หินเขียวขาวเนี่ยเพราะว่ากักเก็บน้ำค่ะแต่พอไม่มีน้ำเนี่ยก็จะทำให้เป็นสีๆแบบนี้ค่ะ
แกถูก
แต่ตรงตาหายไปไหนไม่รู้นะคะ
ไม่ใช่ยาธรรมดาโคตรยาเลย
ไหนนกฮูกอันนี้เหรอ
เขาบอกตัวนี้คือนกฮูก
นี่คือนกฮูก
อ่าเดี๋ยวห้องต่อไปที่เราจะเข้าไปก็เป็นห้องพระนะคะ อ่าเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ อ่าตรงนี้นะคะรูปร่างก็จะเหมือนพระสังฆจายนะคะ อ่าต่อไปเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยรูปร่างก็จะเหมือนพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ อ่าต่อไปเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยรูปร่างก็จะเหมือนพระสมเด็จนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นหินดำค่ะ หินดำก็จะไหลมาจากด้านบนนี้นะคะ สามเหลี่ยมนี้นะคะเกิดมาจากน้ำที่ไหลมาจากทางรูนี้นะคะ มันจะไหลมาแค่ช่วงหน้าฝนนะคะ ส่วนสีขาวนี้นะคะ ก็มีคนเอาแป้งมาทาค่ะ ทาหาเลขนะคะ
เฮ้ยศรัทธามาอีกแล้วว่ะพวกอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่กูเมื่อวานก็ได้เลขกลับบ้านเหมือนกันนะคะ
ไม่รู้จะถ่ายอะไรตอนนี้ดูสภาพ สภาพตอนนี้นะคะ ก็เหมือนแบบมีหินงอกเราเล่นน้ำอยู่
<laughs>
ร้อนมากเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็กลับที่พักกันเนาะ
อะไรนะ
นี่ก็กลับที่พัก
ใช่
โอเคเดี๋ยวกลับที่พักกันนะครับ สู้ๆครับ
เสียงหอบโคตรดังเลยตอนนี้
<laughs> ที่เหลือนี่ก็ กระดึบกระดึบเดินมานะ
ลิงป่าซุ่มโจมตีนะครับ
ลิงป่าซุ่มโจมตี
<laughs> ถ้าล้มนี่ได้คอนเทนต์เลยนะ
เดินไม่ ไม่ครับ
ผู้ติดตาม
ไม่ค่อยเหนื่อยเลยพี่ขอเขาที่มันชันขึ้นได้ไหม
ชิวๆนะ
เขาแบบนี้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออ
เอาแบบเก้าสิบองศาได้ไหม
แต่เสียงหายใจแรงนะ
ฝึกหายใจอยู่พี่
<laughs> เราต้องการออกซิเจน
อันนี้คือเราคอยระวังความปลอดภัยให้กับคนในทีมนะคะ ข้างหน้าเรารู้แล้วว่ามันปลอดภัยแล้วแต่ข้างหลังเราไม่รู้จะมีอะไรแบบ วิ่งมาหรือเปล่า ก็เลยให้น้องเอิร์ธอยู่ท้ายเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำการดูแลความปลอดภัยให้กับทีมของเรา
คือถ้าเห็นเขาเดินนำหน้าไปนี่คือรู้เลย
ก็คือแม่งมีมาแน่มันวิ่งไปแล้ว
ไม่ก็คือผมจัดการเคลียร์เรียบร้อยแล้วเลยไปแจ้งข้างหน้าว่าปลอดภัย